วัสดีค่ะทุกคนช่อค่ะอยู่ในห้องเก็บของนะคะ โอ้เมื่อยเมื่อยค่ะร้อนมากทุกคนดูเหงื่อทำไมเป็นอย่างนี้มันมืดๆยังไงไม่รู้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล้องก่อน <laughs> มันมืดอะค่ะ เดี๋ยวเปิดดีก่อนป้าบนี่ อันนี้ไว้ในวังนะคะ ไว้ในวังผ้า นี่สว่างแล้วนะคะ หัวหน้าโทรไปตอนตีห้าบอกว่าเธอ คือเสียงน่าสงสารมาก เธอ ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อย ฉันรู้ว่าเธอทำงานทุกวัน แต่ว่าเราไม่มีคนงาน snälla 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 ถ้าเป็นภาษาสวีเดนนะคะ ก็ได้โปรดได้โปรดเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นางก็แบบ please please help me อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่มีคนงานเหรอ เราถามเราถามนางนะคะ ว่าไม่มีคนงานเหรอ คือคนงานอะมี แต่เขาบอกว่าเขาลาป่วยนะคะ จริง ๆ ไม่ได้ลาป่วยทุกคน เขาลาป่วยจากเอ็นคลีนแต่ว่าไปทำงานที่อ่าเอ่อขัดสปา ไปไปทำงานที่ขัดเอ่ออ่างผู้ชายนะคะ ไปขัดอ่าง <laughs> อ่างนะที่นี้ก็คือเหมือนว่าลูกค้ามาแล้วลูกค้าไปลงสปา ลูกค้าไปลงเอ่ออ่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขัดอ่าง ซึ่งเราก็แบบว่ามันได้ด้วยเหรอนะคะ เพราะว่าตอนแรกที่คุณมาสมัครงานอ่ะ คุณมาสมัครในนามของ N Clean ก็คือทำความสะอาดอ่าทำความสะอาดห้องไม่ใช่ไปอ่าไม่ใช่ไปทำสปานะคะ ในในสปาที่นี้ก็คือของโรงแรม แล้วทีเนี้ยเขาพอเขาแบบพูดกันนะเนาะเหมือนว่าเราเอามาคุยกันทำไมต้องไปทำอย่างนั้นโกหกโกหกหัวหน้าว่าไม่สบาย แต่ว่าคือมันก็อยู่ในโรงแรมอะพอหัวหน้าไปเจอว่าตัวเองทำงานสปา มีการยกมือทักทายหัวหน้าอ้าวหัวหน้าบอกว่าไหนบอกว่าเธอไม่สบายไงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เหมือนว่าอืมอืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยเขาก็เอามาคุยกันเขาบอกว่ามันไม่ถูกต้องนะ ที่เธอปฏิเสธงานที่ฉันให้ แต่ว่าไปทำไปรับงานที่เป็นงานสปาของโรงแรมนะคะ ซึ่งมันเขาไม่โอเค แล้วทีเนี้ยนางก็ให้เหตุผลมา เราก็เข้าใจเหตุผลของนางนะ นางบอกว่าบริษัทเอ็นคลีนเนี่ยเป็นบริษัทที่ไม่ไม่มั่นคง เพราะว่าโรงแรมเป็นคนจ่ายเอ้ยโรงแรมเหมาของบริษัทเนี้ยมาทำความสะอาดให้ที่โรงแรม ถ้าวันใดวันหนึ่งโรงแรมไม่ nöjd เอ้ยโรงแรมไม่ happy โรงแรมไม่โอเคกับบริษัทเอ็นคลีนเขาสามารถเตะบริษัทนี้ออกได้แล้วก็ไปเอาบริษัทใหม่มา อันนี้ช่อเข้าใจ ช่อเข้าใจในความหมายของนาง เพราะว่านางอยากได้นางอยากได้บริษัทที่มั่นคงก็คือเป็นของโรงแรมเลย อันนี้ช่อเข้าใจนางนะคะ แต่คุณต้องทำให้ถูกต้อง คุณมาในนาม คุณมาสมัครงานในนามของบริษัทเอ็นคลีนในนามของพนักงานทำความสะอาด แล้วถ้าคุณจะออกคุณต้องลาออกจากบริษัทที่คุณทำอยู่ใส่เสื้อตอนนี้อยู่นะคะ ให้ออกไปก่อน แล้วคุณค่อยมาสมัครงานที่โรงแรมใหม่ ไม่ใช่ว่าคุณคุณเป็นพนักงานของบริษัทเอ็นคลีนอยู่ แล้วอยู่ๆคุณก็เปลี่ยนจากเอ็นคลีนไปเป็นของโรงแรม ซึ่งมันไม่ใช่ มันจะทำให้บริษัทกับโรงแรมผิดกันนะคะ เพราะว่าโรงแรมโรงแรมเหมือนว่าโรงแรมแย่งพนักงานของเขาแบบนี้นะคะ ทุกคน เราก็แบบโอเค สุดท้ายก็ตกที่ฉัน <laughs> ไม่เป็นไรช่อไม่เป็นไรนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กอบโกยนะคะ เป็นช่วงที่น้ำขึ้นช่อก็ตักตักตักนะคะ ก็บอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก ซึ่งตอนนี้มันก็ขึ้นสำหรับตัวช่อถามว่าเหนื่อยไหมมันก็ไม่ได้เหนื่อยมากทุกคนแค่หกชั่วโมงเองวันตอนที่เราเหนื่อยเราก็แบบว่าบอกเขาว่าเออวันนี้ฉันเหนื่อยนะเขาก็จะให้ห้องลดลงแต่มาตรฐานก็คือหกชั่วโมงหกชั่วโมงสิบห้าห้อง ห้องไอหนึ่งชั่วโมงต้องให้ทำไม่ได้สามห้อง ถ้าสิบแปดชั่วโมงไอ้ถ้าหกชั่วโมงหกสามสิบแปดเท่ากับสิบแปดห้อง แต่ว่าเขาไม่อยากให้พนักงาน หลังหักนะคะ เขาให้เต็มที่น่ะ สิบห้า ห้อง ถ้าถ้าพนักงานบอกว่าพนักงานรู้สึกไม่ดีหรือว่ารู้สึกป่วยเงี้ยเขาจะให้มาลดลงมาเหลือประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ห้องต่อ หก ชั่วโมงค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตกินกาแฟก่อนนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มงานเราต้องเอา energy นะคะ เอาพลังงานเข้ามาในร่างกายเราก่อน ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ ยิ้มเข้าไว้ค่ะทุกคน